ถั่วดำกระป๋องทำยังไง มีกระบวนการทำอย่างไร และมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ไปชมกันเลย
ขั้นตอนแรก ตวงถั่วดำต้มใส่กระป๋องปริมาณ 200 กรัมก่อน ตักถั่วดำที่ตวงเรียบร้อยใส่ลงกระป๋อง ใส่น้ำกะทิลงไปในกระป๋อง จนถึงค่า Gross Head Space ที่คำนวณได้ ไล่อากาศในกระป๋องด้วย Exhaust Box โดยวางกระป๋องที่บรรจุแล้วลงบนสายพาน Exhaust Box ที่อุณหภูมิ 90 องศาเป็นเวลา 12 นาที เมื่อเสร็จแล้วอุณหภูมิภายในกระป๋องควรมีค่า 85-87 องศาเซลเซียส พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝาด้วยเครื่องปิดฝากระป๋องได้เลย นำกระป๋องวางลงบนเครตฆ่าเชื้อในรีทอร์ตที่อุณหภูมิ 250 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 121 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 40 นาที เมื่อครบเวลาแล้ว นำกระป๋องออกจากรีทอร์ตและทิ้งไว้ให้แห้ง
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย การทำถั่วดำกระป๋องง่ายกว่าที่คิดตั้งเยอะ